United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆมาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ความพ่ายแพ้กับใบแดงแห่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราโดนนำก่อน 2-0 แต่พอแรชฟอร์ดโดนใบแดงสุดท้ายก็กลับมาแพ้ 4-3 ทันที ซึ่งจังหวะนี้ที่แรชฟอร์ดโดนใบแดงทางเจมี่คาราเกอร์กล่าวว่าไม่มีทางที่จะเป็นใบแดงของแรชฟอร์ดเกลียดการ slow motion ภาพช้าและภาพนิ่งนั่นทำให้ทุกอย่างดูแย่ลง 10 เท่าเรียกได้ว่าแพ้เกมนี้แบบเสียหายหนักมากเพราะอีก 2 เกมต้องชนะรวดเท่านั้น พอล ปาร์เกอร์อดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงสับมาคัสแรชฟอร์ดอีกยกว่าไม่ใช่นักเตะที่ดีพอพร้อมติงผีแดงด่วนจับเขาต่อสัญญาจนถึงปี 2028 เร็วเกินไปโดยก่อนหน้านี้ปาร์เกอร์แสดงมุมมองในเชิงลบต่อแรชฟอร์ดไปตั้งแต่ซีซั่นก่อนโดยปาร์เกอร์ได้กล่าวว่าฟุตบอลไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเลขฟุตบอลไม่ใช่คริกเก็ตหรือเบสบอลแต่ผู้คนยังเน้นเรื่องสถิติซึ่งเป็นเรื่องที่ผิด พาร์เกอร์ชี้หลังจากพ่อท้าแข้งวัย 26 ปีซึ่งถูกเอริกเทนฮากตำหนิเนื่องจากออกไปท่องราตรีทันทีหลังจบเกมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เท้าบอดมานานกว่า 10 เกม แมคแคทแรชฟอร์ดไม่ได้มอบอะไรให้กับทีมเลยผมเคยบอกไว้แล้วเมื่อซีซั่นก่อนซึ่งเขายิงได้อย่างมากมายระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนเขาไม่ใช่นักเตะที่ดีแต่เขาเป็นแค่คนทำประตู ผู้คนเรียกผมว่ากบฏหลังจากที่เขายิงประตูได้อย่างมากมายผู้คนเรียกร้องให้สโมสรมอบสัญญาใหม่ให้กับเขาเพื่อรั้งตัวเขาเอาไว้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองรีบร้อนมอบเงินก้อนโตให้กับเขาและตอนนี้พวกเขาไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาคุณควรมอบรางวัลสำหรับความเสมอต้นเสมอปลายแต่เขาได้รับจากผลงานเพียงไม่กี่เดือนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดมาก ผมมีความเห็นต่อเขาอย่างชัดเจนเขาไม่ได้ทำให้ฟูลแบ็กหวาดผวาเลยที่ต้องดวลกับเขาขอแนะนำว่าเขาไม่ควรจะปฏิเสธที่จะเล่นเป็นกองหน้าหรือปีกขวาผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้เขาน่าจะประสบความสำเร็จในการเล่นคู่กับรามุสฮอยลุนเขาสามารถเล่นเป็นปีกขวาได้เช่นกันเขาไม่ควรเล่นแต่ทางซ้ายอย่างเดียวแม้ว่าปีกขวาอาจจะทำให้เขาต้องทำงานหนักมากกว่าแต่ถ้าหากเล่นทางขวาเขาสามารถจู่โจมได้และผ่านบอลเร็วได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกโรงยืนยันแล้วว่าอันโทนีจะไม่ย้ายไปฟลาเมงโกหรือสโมสรในบราซิลใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าจะมีข่าวลือล่าสุดก็ตาม ด้วยความเป็นไปได้นั้นไม่ได้ถูกพิจารณาเลยด้วยซ้ำไม่มีข้อตกลงในการยืมตัวและไม่มีแผนที่จะกลับบราซิลแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับข้อตกลงแลกตัวกับกาบิโกจากฟลาเมงโกก็ตาม มีท่าเบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงของเราเสนอแนะให้แอนโทนีควรเลิกโชว์ trick ในตอนนี้และหันมาเล่นง่ายเข้าเอาไว้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังมีผลงานอันน่าผิดหวังกับการลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเบอร์บาตอฟได้กล่าวว่าเอริกเทนฮากชอบแอนโทนีทุกคนรู้เพราะพวกเขาเคยร่วมงานกันที่อาจากอัมสเตอร์ดัมมาก่อนซึ่งมันเป็นเรื่องชัดเจนเลยว่าเขาชอบแอนโทนีมากๆเพราะโค้ชทุกคนก็เป็นแบบนี้กับนักเตะสักคนเทนฮากไว้วางใจในตัวแอนโทนีมากๆเลย แอนโทนีต้องรู้ว่าทุกครั้งที่เขาลงสนามเขาต้องแสดงให้เห็นว่าเหมาะสมแล้วที่เทนฮากไว้วางใจต้องทุ่มเทอย่างหนักเพื่อแสดงให้เห็นว่าใช่บอสเชื่อมั่นในตัวผมผมไม่อยากทำให้บอสผิดหวัง อย่างไรก็ตามในตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีต่อแอนโทนีสักเท่าไหร่ดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเข้าเอาไว้อย่าไปทำอะไรที่มันซับซ้อนในตอนที่คุณยังเล่นได้ไม่ดีมันก็จะยิ่งแย่ขึ้นอีกถ้าโชว์ลีลาไปมากกว่านี้ เขาต้องอย่าพยายามทำอะไรที่มันงี่เง่าแบบการโชว์ trick แบบไม่เป็นประโยชน์ต่อทีมคุณวิ่งไวใช้ความเร็วในการทะลุแนวรับดีกว่าทะลุไปเอาบอลและเริ่มทำแอสซิสต์หรือการทำประตู มันง่ายๆแค่นั้นเลยต้องมีวินัยและมีสมาธิเข้าไว้ไม่ยากเกินไปหรอกแต่ผมไม่เซอร์ไพรส์หากแอนโทนีไม่ได้ลงสนามในนัดหน้าเพราะทุกคนเห็นแล้วว่าในเกมพบกับฟูแล่มเขาไม่ได้ทำอะไรและไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเลย ดังนั้นต้องรอดูว่าเทนฮากจะตัดสินใจแบบไหนแอนโทนีมีพรสวรรค์นะแต่อย่าทำอะไรที่มันงี่เง่าและซับซ้อนพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้อยากจะใส่ลีลาก็ไม่มีใครเขาว่าหรอก ปิดท้ายกันที่ผลงานอันไม่น่าจดจำเรียกได้ว่าโชคร้ายของรามุสฮอยลุนก็เป็นได้ไม่ว่าจะไปเกมไหนก็แพ้ทุกนัดเกมแรกพบกับไบเยิร์นมิวนิกยิงได้1ประตูทีมแพ้4-3 เกมที่2ยิงได้2ประตูทีมแพ้3-2 เกมที่3ยิงไม่ได้ทีมชนะโคเปนเฮเกนไป1-0 และเกมล่าสุดยิงไป2ประตูแพ้โคเปนเฮเกน4-3 แม้จะยิงไป5ประตูแล้วแต่น่าเสียดายดันมาเจอผลงานอันย่ำแย่แบบนี้แต่ยังไงก็สู้ต่อไปนะรามุสฮอยลุน และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ